สวัสดีครับพี่ๆเป็กเองครับ วันนี้ครับผมมีรถแฮชแบ็กยอดฮิตนะครับของค่ายโตโยต้านะครับค่าย3ห่วงทนหายห่วงนะครับ คันนี้เป็น Toyota Yaris รุ่น 1.6G ปี 17 นะครับไมล์แค่ 51,000 นะครับพี่ๆท่านไหนครับกำลังมองหารถแฮชแบ็กของ Toyota นะครับขับดีขับทนนะครับประหยัดน้ำมันคลิปนี้ห้ามพลาดเลยครับสำหรับ Yaris นะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเป็นรถแฮชแบ็กยอดขายอันดับหนึ่งนะครับของประเทศไทยนะครับรุ่นนี้ผมมองว่าสวยมากๆเลยเจ้าของเดิมแต่งมาให้แล้วนิดๆนะครับราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับราคาเพียงแค่ 369,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับค่ายโตโยต้าเนี่ยจัดได้ท่วมๆแน่นอนนะครับพี่ๆต้องการโปรไหนบอกผมนะครับดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 หรืออยากไม่ใช้เงินออกรถเลยนะครับฟรีค่าประกันภัยนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ เราทำได้นะครับเราหาดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับคันนี้แจ้งได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตรีวิวเริ่มจากด้านหน้านะครับกระจังหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับโลโก้อยู่ตรงกลางทะเบียนสวยนะครับ2832นะครับ คันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับติดตั้งไฟสปอตไลท์มาให้นะครับของเดิมถ้าเป็นรุ่น1รุ่น J นะครับจะไม่มีให้นะครับแต่คันนี้เจ้าของเดิมติดมาให้แล้ว สวยงามนะครับ ไฟหน้านะครับแบบฮาโลเจนนะครับ ล้อนะครับคันนี้จะเป็นล้อ15นิ้วนะครับเป็นล้อยางเนี่ยเขา ถือว่าเป็นยางใหม่นะครับอันนี้ผมดูจากหน้างานเป็นยางใหม่เลยทีเดียวเป็นล้อกระทะนะครับ ติดสเกิร์ตหน้าให้แล้วนะครับแล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างด้วยสเกิร์ตด้านข้างก็แต่งลายสีแดงนิดนึงนะครับตัวมือจับนะครับก็จะเป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับกระจกนะครับผมเช็คแล้วเป็นกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ นี่ครับกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานเลยเช็คให้แล้วนะครับไฟท้ายแบบมุมแมลงนะครับสวยงามสำหรับโฉมนะครับโฉมยาริสโฉมนี้ถือว่าสวยงามเลยด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้4จุดนะครับตัวกันชน ล่างนะครับ เจ้าของเดิมเขาก็แต่งมาให้นะครับ เป็นแบบมีติดท่อหลอกให้ด้วยฝั่งซ้ายนะครับ ขีดด้วยสีแดงครับ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหานะครับรถแฮชแบ็กอเนกประสงค์นะครับค่ายโตโยต้าเนี่ย คันนี้ผมว่าเหมาะเลย มาดูด้านในกันบ้างครับ ด้านในนะครับเป็นคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะครับได้เดินด้ายสีส้มแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเหมือนกับตัว vios เลยครับเป็นแบบหนังแข็งๆแบบนี้ เป็นสีดำนะครับรอบคันเลย นี่ผมสตาร์ทแล้วคันนี้แอร์หนาวเลยครับเปิดแค่เบอร์1แอร์หนาวเลยนะครับไมล์นะครับให้ดูไมล์นะครับไมล์ 51,697 กิโลนะครับ สวยงามมีแอร์แบ็กให้นะครับเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าให้ วิทยุนะครับ
Scared to say that there's expiration date.
ใช้งานได้ปกติครับเสียงจะดังสักนิดนึง ครับเป็นไฟสีส้มนะครับ เช่นเดียวกับตัวหน้าจอก็ไฟสีส้มเหมือนกันคันนี้สวยน่าใช้ครับมีแอร์แบ็กนะครับแอร์เป็นแอร์แบบปรับมือนะครับใช้งานง่ายสะดวกนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับนี่แบบขั้นบันได เบรกมืออยู่ด้านนี้นะครับ รถปี 17 ครับราคาเพียงแค่ 369,000 นะครับ ผ่อนก็อยู่ประมาณถ้าพี่ๆไม่อยากใช้เงินออกรถเลยครับก็ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ 7,000 กว่าบาทนะครับเด็กจบใหม่นะครับก็สามารถผ่อนได้นะครับเงินเดือนประมาณสัก 15,000 นะครับออกรถคันนี้ได้สบายๆนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับเดี๋ยวผมดันให้นะครับผ่านทุกคันนะครับ ดันทุกคันนะครับผ่านทุกเคสครับโอเคเป็นแฮชแบ็กนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ไปกันนะครับ นี่ด้านท้ายแฮชแบ็กนะครับของ Toyota มีถาดรองให้พร้อมนะครับ รอยบาร์รอยโค้ดนะครับน็อตเดิมๆนะครับตรงนี้ไม่เคยขยับเลยนี่สังเกตจากจานกับตัวน็อตนะครับสีเดียวกัน ไม่เคยมีรอยงัดแงะแกะเกานะครับตรงนี้นี่เดิมๆนะครับสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบเลย นี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับโช้คเนี่ยใช้งานได้ดีปกตินะครับแฮชแบ็กเนี่ยครับลูกค้าซื้อนะครับต้องระวังนะครับบางท่านนะครับรถบางคันผมเคยเจอนะครับโช้คตรงนี้เสียนะครับเปิดปุ๊บ มันจะค่อยๆร่วงนะครับบางทีเราไม่รู้นะครับชนหัวเจ็บเลยนะครับแต่คันนี้นะครับโช้คเดิมปกตินี่สังเกตน็อตตรงนี้ไหมครับน็อตยึดฝาท้ายนะครับสภาพเดิมไม่เคยขยับเลย ทางซ้ายและขวานี่เดิมๆจริงๆครับคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีครับ ไมล์แค่ 51,000 นะครับพี่ๆคนไหนนะครับกำลังมองหารถสวยไมล์น้อยนะครับราคาเพียงแค่ 369,000 นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้ทุ่มๆคันนี้นะครับเป็นคำตอบเลยผมว่านะครับสวยงามน่าใช้นะครับ เด็กจบใหม่นะครับเงินเดือน 15,000 นะก็ออกได้นะครับปรึกษาได้เลย อุปกรณ์นะครับมีครบนะครับล้ออะไหล่มีครบเลย สวยงาม ดูด้านหลังกันบ้างครับ นี่ ด้านหลังสวยเหมือนใหม่นะครับคันนี้บอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงครับสภาพน้องๆป้ายแดงแน่นอน เจ้าของเดิมนะครับมีติดพรมมาให้เพิ่มนะครับด้านล่างเบาะนะครับดำขีบส้ม ดำได้ส้มสวยงาม สวยน่าใช้ครับคันนี้ โอเคผมพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างครับเครื่องกันนะครับ คันนี้นะครับล้างห้องเครื่องแล้วใสสวยสะอาดนะครับ พี่ๆหลายๆท่านนะครับงงว่าเอ้ยทำไมบางคันดูสกปรกบางคันดูสะอาดนะครับคันที่สกปรกนะครับก็คือเป็นรถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ล้างเลยนะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจผมให้พี่ๆชมก่อนล้างนะครับส่วนคันนี้ล้างแล้วนะครับก็จะสวยใสอย่างนี้เลยคันที่พี่ๆท่านไหนดูแล้วมันมีรอยน้ำฝนอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวล้างแล้วก็จะใสใหม่อย่างนี้เลยนะครับ โอเคดูนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ฝากระโปรงนะครับรอยเม็ดอาร์ตนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบเลย ใสใหม่นะครับคันนี้ สวยน่าใช้นะครับถ้า เด็กจบใหม่นะครับไปออกป้ายแดงเนี่ยบางทีมันหนักไปนะครับราคาทั้ง600,000เลยมาออกคันเนี้ยครับ300,000กว่าบาทนะครับ360,000ไมล์น้อยด้วยนะครับไมล์แค่50,000 กิโลเองรถปี17 เนี่ยให้ดูนะครับสำคัญสุดรถมือสองนะครับสำหรับผมคือเบ้าโช้คนะครับ ตรงนี้เดิมๆนะครับ ไม่มีงัดแงะแกะเกานะครับ ด้านในนะครับ ตรงฝากระโปรงเนี่ยน็อตนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ ไม่เคยมีรอยถลอก ไม่เคยมีรอยงัดเลย พวกเม็ดอาร์ตนะครับ อยู่ครบ ยาริสดูง่ายครับ เม็ดอาร์ตเยอะนะครับ ถ้ามันหายไปมีรอยทำสีเนี่ย มันก็รู้แล้วครับ พวกโค้ดต่างๆนะครับ จากเดิมจากโรงงานก็อยู่ครบนะครับ สภาพเดิมดีใหม่สวย นี่ เดิมๆนะครับ ตัวเครื่องนะครับสำหรับถ้ารถติดแก๊สตรงนี้จะมีรอยเจาะนะครับ อันนี้ไม่มี แล้วก็เครื่อง1,200นะครับ แล้วก็อาจจะประหยัดกว่าแก๊สอีกนะครับ ก็ไม่น่าจะติดแก๊สอยู่แล้วสำหรับคันนี้สติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบๆนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ดูสวยใสใหม่ แบตเตอรี่เราดูให้แล้วนะครับ แบตเตอรี่คันนี้พร้อมใช้นะครับ เป็นรถที่ปรับสภาพและรถพร้อมส่งพร้อมล้อหมุนนะครับคันนี้ลูกค้าสนใจนะครับ ถ้าซื้อเงินสดเอาเงินมาวางรับรถกลับนะครับ ถ้าไฟแนนซ์เนี่ยก็รอ1วันอนุมัตินะครับ อีกวันหนึ่งมารับรถได้เลยนะครับ เพราะว่าคันเนี้ยปรับสภาพแล้วรถสวยพร้อมใช้แล้วนะครับ นี่เบ้าโช้คฝั่งนี้ก็อยู่ครบนะครับ พวกเม็ดอาร์ตนะครับ ฝั่งนี้อยู่ครบเลย คันข้างนะครับ ตัวโค้ดตัวอะไรนะครับ เดิมจากโรงงาน ไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาทำสีใหม่สำหรับด้านหน้านะครับ รถสวยไมล์น้อยนะครับ ทะเบียนสวยนะครับ6กจกรุงเทพมหานครนะครับ2832 เจ้าของเดิมติดไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้ว นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 065-951-3374 นะครับ หรือ add ไลน์ PEK152 ครับ ผมยินดีให้บริการนะครับ พิเศษสำหรับคลิปนี้นะครับ จริงๆผมมีโปรโมชั่นสำหรับคลิปนี้พิเศษให้ เป็นโปรโมชั่นเฉือนเนื้อตัวเองนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ แอดไลน์มาคุยกันครับ ผมอยาก บริการพี่ๆทุกท่านนะครับ พาจบทุกคันดันทุกเคสให้อย่างแน่นอนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ
Open your.